นด้ามีแต่ป้ายงานสวยๆจริงไหมอันนี้บอกเลยว่าก็จริงอยู่นะจริงพี่ <laughs> ไม่ได้ขิงนะแต่แบบงานป้ายเขาทำดีจริงๆอ่ะนะคะเปิดรีวิวกางเกงนอน02บ้างจริงๆแล้วพี่ยุสาวันใช่ไหมพี่ยุสาวันหนูเปิดไปแล้วเปิดบ่อยด้วยตัว02นะป้ายโกดนะคะเปิดบ่อยมากตอนนั้นนะคะพี่เปิด02ไปบ่อยตัว02กับ03โกดเปิดบ่อยมากนะคะพี่อ่ะมาที่ชุดว่ายน้ำของเราเลยดีกว่าโกด
สวย
805A นะคะตัวนี้เอาไปเลยน้ำหนัก90กิโลราคาถูกเหมือนเดิม
ราคาดีใช่ไหม
5,900 เองแอดแบม
โอ้โห
โอ้โหบอกเลยว่า งานสีสวยๆ one piece two piece นะคะเนี่ยดูดิ
ยา
งานเวอร์มากชุดว่ายน้ำฮิตมากนะช่วงนี้ไปทะเลกันแล้วจ้ะจะบอกให้บางแสนกระหึ่มแล้ว
เอาหุ่มแล้ว
นะคะช่วงนี้บางแสนกระหึ่มแล้วชลบุรีพัทยา
เออ
เริ่มแบบตัวแม่แหละนะนี่ไงลูกค้านะคะแม่คงแม่ค้าต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็น
นี่ไงมาแล้ว
นี่ก็มีนะพวกกาญจนบุรีอะเนาะแพกาญจนบุรีบอกเลยว่าฮิตกันแล้วมีการแบบไปเที่ยวกันแล้วอู้พี่เขาเริ่มไปเที่ยวกันตั้งแต่เดือนนี้กันแล้วเนาะนะคะอาดิดาสมาแล้วนี่แบรนด์ งานแบรนด์มาแล้วนี่ อู้สวยจังเลยอ่ะมีซับในเป็นกางเกงชั้นในด้านในด้วยพี่คละชายหญิงแล้วก็เด็กเล็กด้วยนะคะ
มีเด็กเล็กด้วย
งานไซส์คละเด็กเล็กด้วยนี่ไงเห็นไหม เด็กเล็กเด็กน้อยอะไรก็ว่ากันไปจำนวนตัวเยอะมากค่ะ
ประมาณเท่าไหร่คะไอ้บิ๊ก
นะคะ อุ้ยวิว่าน่าจะประมาณ700กว่าตัวเลยมั้งนะ
700ตัว
ใช่แต่ว่าจริงๆก็ตีคร่าวๆแหละคือว่าหนึ่งเลยคือมันเป็นผ้าพี่มันเป็นผ้าชนิดพิเศษ ผ้ามีน้ำหนักเบานะคะผ้ามีน้ำหนักเบาแล้วก็มีติดไซส์เด็กไปด้วยนะคะก็
โน่ค่ะ
จำนวนตัวประมาณนั้นแหละ
มิซูโน่ค่ะ
นี่มิซูโน่ อันนี้คือเป็นชุดว่ายน้ำคุณผู้ชายที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างนี้นะคะเล่นเซิร์ฟดำนงดำน้ำไปกระบี่ไปพังงาไปดูปะการังอะไร <laughs> ไปดูปะการังหรือเปล่ามิซูโน่ค่ะ
กำลัง ค่ะ
แบรนด์มานะแบรนด์มีนะพี่งานญี่ปุ่นบอกเลยอุ้ยตัวนี้แซ่บจังเลยอ่ะ
แรงอ่ะ
ตัวนี้แซ่บจังเลย
แรงมาก
นี่งานคุณหนูตัวเล็กตัวน้อยนะคะตัวเล็กตัวน้อยเลย คละไซส์คละปนกันไปเลยพี่ไซส์เด็กเล็กเด็กโตนะคะ
โอ้ย นะ
เนาะแอดแบมบอกเลยว่างานปังๆจึ้งๆแน่นอนงานญี่ปุ่นค่ะพี่ตัวนี้นะ90กิโลราคาถูกด้วย 5,900 ว้ายนี่ชุด swimsuit bodysuit นะคะคละปนกันไปเลยมีเสื้อฮาวายไหมตัวเสื้อฮาวายพี่ตอนนี้สินค้าหมดนะป้ายโกดมันเปิดจองไปหมดแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะ ต้องรออัปเดตตู้ใหม่ๆเข้าด้วยแหละเนาะเพราะว่าตอนนี้แอดมินก็ไม่ทราบว่าตู้อะไรจะเข้ามาเพิ่มบ้างนะคะเราติดตามได้เลยมีมาแน่นอนค่ะพี่เนาะแต่ว่าจะจองทันหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เอาเป็นว่าลุ้นดวงเลยนะคะ จริงๆงานฮาวายก็ฮิตมากช่วงนี้เพราะว่าฮาวายมันเป็นแบบ feel ไปเที่ยวเดินชายหาดอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชายก็ฮิตกันมากเลยนะคะ
แน่ใจว่านี่มันคือโฟมหรือว่า
ไหนเหมือนเขาจะเสริมสำหรับเล่นเล่นเซิร์ฟไหมไถอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่จริงๆมันเหมือนกางเกง ชุดดำน้ำอ่ะ
เหมือนแบบว่าเป็นโฟมด้านใน
ใช่สวยนะพี่นี่ไง one piece เซ็กซี่ เป็นสายเดี่ยวแบบแซ่บเลย อ่ะอันนี้ชุดดำน้ำแท้จริง
ดำน้ำ
<laughs> ดำน้ำจริงๆไม่เล่นนะ
ดำจริงแล้ว
มีรัดได้เรื่อยๆอะไรนะถังออกซิเจน
อุ้ยพี่แต่หนักจริงอันนี้
<laughs> หนัก
แพงไหม
แพงค่ะเป็นพันโอ้หลายพัน
เป็นพัน
ชุดดำน้ำแพงนะพี่มันเป็นผ้าออกแบบชนิดพิเศษแล้วก็วัสดุที่เขาใช้คือมันจะเหมาะสำหรับดำน้ำโดยตรงนะคะงานญี่ปุ่นบางตัวก็มีพวกงานพิมพ์ลายพวกกราฟิกตุ๊กตุนตุ๊กตามาด้วยนะคะแขนสั้นแขนยาวสายเดี่ยว one piece two piece bodysuit เนี่ย swimsuit เด็กๆได้นะคะน้องผู้หญิงน้องผู้ชายนะคะพี่คลาปนมาเลยอ๋อสวยๆทั้งนั้นเลยพี่
สวยๆเลยอันนี้
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นล่ะ <laughs> เอาใหม่นะ
เสียงเป็นอย่างนั้นล่ะ เอาใหม่
อ๋อโอเคได้แล้ว เสียงอ่อมมากเสียงกระดิ่งดิฉันนะโอ้ยน่ารักจังเลย เป็นน้องเคโรโร เคโรโรสวยมากอันนี้ค่ะมัดเอวเซ็กซี่แบบนี้นะคะพี่มีแบบกระโปรงมีแบบกางเกงชั้นในนะคะเสื้อแขนยาวดำน้ำกันดงกันแดดบางตัวก็เป็นชุดว่ายน้ำที่แบบกัน UV มาด้วยนะเผื่อว่าใครไปดำน้ำแล้วแบบแสงแดดเผาอยู่ท่ามกลางทะเลอะไรอย่างเงี้ยพี่คือว่าออกแบบมาพิเศษเลยงานตัวนี้เป็นงานของญี่ปุ่นนะพี่เพราะฉะนั้นน่ะพวกผ้าพวกแบรนด์นะคะ มีวัสดุที่ดีแน่นอนแล้วก็แบรนด์ก็คือแบรนด์แบบมิซูโนะที่เราเจอไปมิซูโนะอาดิดาสนะคะแบรนด์เฮดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบรนด์ชุดว่ายน้ำเลยนะจ๊ะ เอาเป็นว่ารหัสนี้นะพิมพ์นอหนู01นะพี่นอหนู01ค่ะรับกระสอบใหม่พิมพ์รหัสนอหนู02นะคะลูกรีวิวลดให้500 บาทเนาะเหลือเพียงแค่ 5,400 เท่านั้นถูกมากนะจริงๆไซส์ดีว้ายน่ารักอยู่แล้วลายดอกนี่ไง มันเหมาะสำหรับแบบว่า เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อาจจะขายอยู่ในช่วง ทะเล summer อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าปกติเรามีเพจอยู่แล้วใช่ไหมนะคะเอางานเนี่ยเลย summer ไปขายได้เนาะ
แรง
อุ้ย
ไว้งานโชว์หลัง
สวยมากอุ้ยสวยอะสวยจริงสวยจริงตัวนี้ one piece
อาจารย์บอกว่าใส่
ใส่สงกรานต์เธอใส่ชุดนี้ไปเดินเหรอ
แรงอยู่นะ ใส่ไปสุขุมวิท
เด็ดมากแล้วใส่กางเกงยีนข้างใน
อ๋อเอาก็ตัวแม่นะก็แซบ
เอาก็แซ่บ
เดินถนนข้าวสารไหมข้าวเหนียวข้าวอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ บอกเลยว่าแซบแน่นอนใส่คู่กับยีนนะ อาจจะแบบกันดงใครขายตัวคลุมไหมงานตาขายคลุมนะไปคลุมเนาะสวยนะลูกค้าแต่ว่าแนะนำว่าทาครีมกันด้วยนะเพราะฉะนั้นจะเป็นลายเลย <laughs> แดดแรงนิดนึง แม่นะคะพ่อค้าแม่ค้าเอาไปขายแซมแซมงานปกติที่เราขายได้นะปกติเราอาจจะขายเป็นยีนเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยพี่เอาไปเลยงานชุดว่ายน้ำนะคะเอาไปแซมกันได้เลยค่ะ เอาไปแซมกันได้เลยบอกเลยว่าขายดิบขายดีแน่นอนพี่เอาไปขายเล่นๆนะถ้ามันเป็นวันพีชใช่ไหมวันพีชก็ขายสักตัวละ100อย่างเงี้ยอย่างตัวเสื้อตัวอะไรที่ไม่ใช่แบรนด์มากเงี้ยค่ะตัวละ50ได้อันไหนเป็นแบรนด์ก็บวกเพิ่มกำไรได้เลยนะคะบวกเพิ่มกำไรได้เลยค่ะ แขนสั้นแขนยาวเนี่ยน้องหนูน่ารักอีกแล้วโอ้โห
ลูกค้าที่แบบอยากขายงานหลายๆประเภทอ่ะ
ใช่ไหม
ทั้งเด็กด้วยผู้ใหญ่ด้วย
ใช่
แบบขายทั้งชายทั้งหญิงเลย
ใช่ค่ะ
ก็ได้
คละเลยพี่เป็นงานแบบกั๊กก็ได้นะบางคนก็จะมีสไตล์แบบไอ้หนุ่มเสื้อกั๊ก สวยอ่ะแม่บอกเลยว่าแฟชั่นสงกรานต์นี้ไม่ซ้ำกันแน่นอนบอกเลยปีนี้ต้องปังต้องจึ้งแน่ๆเพราะว่ารัฐบาลให้ มีสงกรานต์หลายวัน
21
21 วันค่ะเล่นฉ่ำไปเลยค่ะพี่น้ำ
เล่นไปเลย
เรียกได้ว่าน้ำโอ้โหทะลงทะลักประเทศออกไปเลย
นะคะ
<laughs> นะแต่ว่าที่สำคัญคือเวลาเราเปิดสงกรานต์ที่มีเวลานานมากขึ้นก็หนึ่งเลยเรียกนี่ไงเรียกชาวต่างชาติเพราะว่านี่คือวัฒนธรรมของไทยไงอ๋อ พี่ค่ะเอาไปขายได้เลยเนี่ยลงถนนข้าวสงข้าวสารข้าวเหนียวข้าวโพดอะไรก็ว่ากันไป <laughs>
ส่วนข้าวสารข้าวเหนียวข้าวโพด
เอาข้าวโพดมีนะเพชรบูรณ์เนี่ยถนนข้าวโพดเพชรบูรณ์นะบ้านดิฉันเองนะคะ ถนนอะไรนะข้าวสารบอกเลยว่าถ้าเป็นข้าวสารเนี่ยวัยรุ่นแถวนี้นะไปนู่นเลยใครไม่มีที่ไปก็คือไปข้าวสารกันหมดเลยนะ
อยากเจอข้าวสาร
ฝอเยอะค่ะก็ใส่ไปเลยเนี่ยใส่โชว์ไปเลยสิ <laughs>
แห่
นะคะพี่สาวเลิศเอาไปขายคู่งานหน้าร้อนได้ขายคู่กับงานถักได้คู่กับยีนได้นะคะเด็กน้อยเนี่ยเด็กๆเล็กๆเนี่ยพี่ขาขายดีนะเพราะว่าไม่ใช่สงกรานต์หรือว่าเทศกาลซัมเมอร์คือว่าเขาก็ขายเด็กได้เพราะว่าเอาลูกไปฝึกว่ายน้ำไง
ใช่
เอ็กซ์ไซส์เป็นการ
ไปทะเลไง
ไปทะเลเป็นการแบบว่า holiday กับครอบครัว family ก็มันก็เลิศนะเพราะว่าประเทศไทยแทบไม่เจอหน้าหนาวเลย
หรือใส่บีกีไปข้าวสารก็ได้แล้ว
แล้วแต่
แค่ข้าวสาร
ข้าวสารเนี่ยตัวนี้ก็แซบนะพี่สาวบอกเลย แรงมากตัวแม่สุดนี่สายเดียวเอาตัวนี้ได้นะเนี่ยไอ้ไม้ได้เลย ได้สิ มันจะบรึมบร่ำเลยเชียว <laughs> วันพีซเนี่ยพี่ขางานสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ หรือขายพวกถ้าใครเป็นเปิดเพจเนาะส่วนใหญ่เขาก็จะขายเป็นตัวฉันเห็นมาแล้วลูกค้าที่แบบว่าขายเป็นตัวถ่ายลงเพจตัวเองเงี้ยค่ะพี่เขาก็มีการประมูลกันเกิดขึ้นหรือว่าไลฟ์สดขายปล่อยรหัส CF อย่างเงี้ยค่ะวิขายดีนะพ่อค้าแม่ค้าน่ะนะคะส่งกันเงี้ยพี่เอ้ยเอาไปได้เลยนะคะเอาเป็นว่ารีวิวพิมพ์นอนหนู01มาได้เลยค่ะพี่นะคะรับลูกรีวิวพิมพ์นอนหนู01ส่วนลด500โอ้ยน่ารักเคโรเคโรเคโร
หางกบด้วย
เอ้ยมีอ่างกบลูกออส
ด้วยเหรอ
ลูกออสหรือเปล่า
อ๋อลูกออส
ลูกออสแต่ว่าเป็นกำลังจะแปลงร่าง <laughs> ลูกออสกำลังจะแปลงร่างนะคะราคาโปรพี่ลูกใหม่ยังมีนะ 5,900 รับลูกใหม่นอนหนู02ค่ะเท่ากับจำนวนมาได้เลยนะคะลูกรีวิวลด500ค่ะนะคะลูกรีวิวลด500เหลือเพียงแค่ 5,400 ราคาย่อมเยาวขนาดนี้พี่จ๋าเอาไปเลยค่ะนะคะป้ายโค้ดแต่ว่าจริงๆตัวนั้นหนูไม่เคยทำรีวิวเลยวิไม่เคยทำรีวิวเลยนะคะพี่90กิโลเอซิกตัวนี้ค่ะมาแล้ว
นี่แรงด้วยเป็นเอสิตัวแรง
ตัวแรงอีกแล้วแต่ว่าเป็นเด็กที่แบบแซบอยู่นะ <laughs> เด็กแซบว้า อันนี้ชุดอะไรเจ้าหญิงอะไร
เจ้าหญิง
สโนไวท์
สโนไวท์
นั่นไง เจ้าหญิงสโนไวท์ไอ้หนูตัวเล็กตัวน้อยงานน่ารักมากค่ะเนาะงานน่ารักมากเลยพี่เอาฝากไว้ด้วยนะงานชุดว่ายน้ำพี่จ๋า summer นี้เอาไปขายด้วยก็ดีนะ summer นี้เอาไปขายด้วยก็ดีสงกรานต์ฤดูร้อนนี่นะบอกเลยว่า ใครยิ่งอยู่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ โซนทะเลสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะที่มีนักท่องเที่ยวพลุกพล่านนะคะพี่หนูแนะนำตัวนี้เลยโกดนะคะโกด 805A ค่ะชุดว่ายน้ำเด็กนะคะ สวย
สวย
เด็กได้ผู้ใหญ่ได้ชายหญิงได้แขนสั้นแขนยาวกางเกงตัวเดี่ยวแยกกางเกงชั้นในนี่มีฮงมีหูสายเดี่ยวนะคะเสื้อกล้ามนี่
ว่ายน้ำแบบใส่ฮู้ดเหรอ
เป็นแบบกันแดดหรือเปล่าเป็นคลุมกันแดดในทะเลไง แดดเผานะเพราะว่าทะเลมีเกลือเยอะ <laughs> มีเกลือเยอะเพราะฉะนั้นเวลาแดดเผาอะค่ะมันจะแรงคูณ10ไปเลย
ใช่
นะคะ
นี่ Under Armour
นี่ Under Armour คุณผู้ชายได้นะคะ งานของคุณผู้ชาย คราซ้ายคราส่ง one piece two piece แซบเซ็กซี่ขยี้ใจแน่นอนค่ะพี่เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่ค่ะ
พี่จำนวนตัวมันประมาณเท่าไหร่คะตัวนี้
โอ้ยเดี๋ยวนะ
รู้ไหม
หาโทรศัพท์ก่อน
ทำไม
จำนวนตัวเยอะมากแล้วก็ราคาถูกด้วยเอาเดี๋ยวลองหาเล่นๆดูนะแม่ประมาณสัก700แล้วกันนะคะ 5,500 หาร700เล่นๆ ตัวละ7 บาทแอดแบม
บาท
เวอร์มาก
ชุดว่ายน้ำ7 บาทค่ะ
ใช่ชุดว่ายน้ำ7 บาทนะคะ แม่จริงๆก็มันมีตัวคลุมนะเป็นพวกกัน UV แบบพิเศษเนาะพี่อันจริงๆนะตัวกัน UV อ่ะเอาไปขายคลุมใส่ทำแดดเอ้ยใส่ทำแดดอะไร
ใส่
ใส่ขับรถกันดงกันแดดทั่วไปนะคะกันแดดในทะเลก็ได้นะคะพี่
ได้
ดำน้ำไงพี่เคยเห็นคนดำน้ำที่เขาใส่พวก swimsuit เป็นแบบชุดจัดเต็มไหมคะ
ที่มันยาว
มันกันแดดในทะเลนะแดดทะเลเผาแรงมากนะนี่หนูไม่เล่นนะ <laughs>
ๆตัวนี้เก๋มากอะอยากเดินข้างบนอะ
เก๋กู๊ดใช่ไหม
อยากเดินข้างบนอะ
เนาะ ฟลอริดาอุ้ย beach โอ้
จริง
สวยมากค่ะ
นะ แรงมาก
แรงมากเนี่ยลูกค้าแรงมาก <laughs> นะคะ <laughs> เอาเป็นว่านะพี่นะโกด 805A ค่ะนะโกด 805A ยังว่างอยู่พี่อันนี้คือโชว์เรื่อยๆเลยนะนี่อันนี้เป็นชุดแบบเหมือนคอปีนนะคะคุณผู้ชาย Under Armour ใส่กับแบบว่าเป็นกางเกงนะของผู้ชายอ่ะ ดำน้ำใส่ว่ายน้ำเล่นน้ำทะเลได้นะสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่สไตล์แซ่บเซ็กซี่ก็มีสไตล์ดำน้ำก็มีนะคะสไตล์แบบเรียกได้ว่าเป็นชุดว่ายน้ำทางการก็มีนะ
ใช่
คะคลาปนไปเลยเด็กเล็กก็มีค่ะเด็กเล็กชายหญิงเลยนะพี่เนาะคละเลยนะคะคละเลยนี่กระโปรงกางเกงแซ่บๆเนาะ มีแบบพวกฮูดด้วย ถ้าลูกค้าบางคนก็บางทีก็ไปนั่งชายหาดเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบว่าสัมผัสน้ำทะเลเฉยๆ <laughs> ก็เป็นตัวคลุมได้
ทำได้
ตัวคลุมได้นะคะ
ชุดว่ายน้ำแบบใด
ชุดว่ายน้ำแบบ
แต่เป็นชุดว่ายน้ำแม่เป็นแบบซับข้างใน
น่ารัก ผ้าซับด้านในสวยๆเลยค่ะ
เฮ้ยตัวเนี้ยแอดเค้กบอกว่าเหมือนจะมีคู่นะอาทิตย์แต่ลงไปแล้ว
เนาะ น่าจะลงไปแล้ว
แล้ว
จริงๆแล้วตัวมีคู่มันก็มีนะ คู่กันก็มีค่ะพี่เอาไปคัดดีๆนะจำนวนตัวเยอะมากพี่ตกหารต้นทุนเล่นๆตกตัวละ7 บาท8 บาทเท่านั้นนะคะ7 บาท8 บาทเท่านั้นเอง แซ่บๆสวยๆว้าย
เสียผูกบีกีด้วยอาทิตย์ ข้าง
มีเว้านะเว้าด้านข้างค่ะ
เกงใส่เกงนะ
โอ้โห ก็ได้นะก็ได้นะแอดแบม
นี่เราบีกีด้านใน
เว้าบิกิด้านในเซ็ตได้
ลูกค้าไปจับเซ็ตได้นะ
ลายดอกเขาเป็นลายดอก summer จริงๆเลยนะ
เมื่อเลย
ลายดอก summer เลยนี่ ผูกคอ มัดคอแล้วก็มีพวกแบบว่ากระโปรงที่มันมัดองมัดเอวอะไรอย่างนี้นะคะพี่ อุ้ยน่ารักอ่ะมีหมวกคลุมด้วยหมวกเก็บผมนี่ของเด็กนะลูกค้า ว้ายสวยจังเลย
ก็อาจจะมีหัวข้างล่างจะมีหาง
ใช่หัวหางครับปนไปเลยค่ะหัวกลางหางผ้าครับปนไปเลยนะคะพี่เอาไปคัดได้เฮ้ย
อุ๊ย
ว้ายคู่กันคู่กันคู่กัน
น้องก็มีเซ็ตอุ้ย
จริงๆอ่ะมันมีเซตนะอันเนี้ยกางเกงมันลงไปแล้วต้นกระสอบไงอันเนี้ย
จำได้อยู่
ครับปนกันไปเลยค่ะพี่สาวเนาะนะฝากไว้อีกรอบหนึ่งแล้วกันโกด 805A ค่ะชุดว่ายน้ำ90 กิโลลูกรีวิวยังว่างนะนอนหนู 01ลูกรีวิวลด500อ่ะเหลือ
01
5,400 เท่านั้นพี่นะคะเหลือ 5,400 บาทเท่านั้นค่ะพี่สาวเนาะเดี๋ยวต่อไปเป็นงานเป็นงานเดรสมาเดรสด้านข้างป้ายแบร์นะคะมีดิอุ้ยพูดไม่ชัดเลย mini dress mini dress 45 กิโล mini dress 45 กิโลค่ะนะ นี่โชว์ยันก้นกระสอบก็คือแบบสีสดสีโอ้ยอะไรน่ะ <laughs> สีสดสีสวยลายดงลายดอกก็มีหรือว่าจะพวกเรียบๆอย่างเงี้ยค่ะเรียบๆแบบว่าไม่หวือหวาอะไรมากนะคะพี่ขาลูกรีวิวยังว่างนะรีวิวส่วนลด500 บาทค่ะนะจ๊ะฝากไว้ด้วย90 กิโลโกด 805A นะคะอ่ะไป